สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟซีเบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
กูกำลังเต้นอยู่เงา
ไอ้จ๊ะ สบายดี
ก็เอาถ่าเพอเลยเนาะเอ้าบ่าวไส้ไปมาโผล่อยู่พี่อีกเลย คอยคิดว่าสิบ่
แม่นสะบอนนาด
คอยคิดว่าสิบ่ได้เจอจะได้มื้อนี้
แม่นสะบอ
คอยละพันเห็นเจ้าอยู่เมื่อคืนนี่
หือ เอา
นั่นนะเนอะ
กูละคิดว่ามึงตามบ่าวไส้มาได้เดียวนี่นะ
โอ้ยก็บ่คิดว่าสิมาเจออยู่ไห้นงไห้หน้าเนาะก็ตั้งใจว่าสิมาดำนาซอยละบ่าวนี่แหละ
อื
เออ
มถามดูเป็นยังบอกไปหาหอย ตาม
บ่าวไส้
โดย
อันสิซองมื้อแล้วเป็นหยังคือบ่ไปหาข่อยบ่ไปหลินเลยเนาะ
อ่าก็ว่าสิไปอยู่ผัดคาดำนาเนาะ
โอ
เอ้ย้ พี่ช่างบ้านนี่
ยังอีแหละ แน่นั่นบ่
อ้าวคือว่าเจ้าก็ดำนา
ก็คิดว่าบ่อยากไปหลาบแล้วไปเห็นบ้านป่าไปลำคักเลยเนาะ
บ่แล้วอยากไปอยู่ ที่ห้าก็ว่าสิไปขึ้นแต่เที่ยงน่ะ
อื
ขึ้นแต่เที่ยงแล้วว่าสิไป
ม
ได้ยังบ่ได้ดำแต่มาวานสวีทเขาเจ้าก็สิให้นะ
เอ้า บ่คือว่าเจ้าดำนาล่ะ
ยังยังบ่ได้ดำ
อ้าวคือโลกาอยู่เมื่อวาน
โอ้ลกกะนะบอกไปลกกะหับจ้างเขาพี่น้องยามแรง
เอาในนั่นบ่ว่าแล้วฝนตกแฮง
บ่ฝนยังบ่ได้ตกโอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ตกเงียบๆเงียบๆดินไล่หั่นแหละ
บ่มีดอกบ่มีฝนบ่มีฝน
คือว่าทางนี้ บ่มีฝน ฝนกับ
เมียใหญ่มึงน่ะเอิญมันมา
อันเมียใหญ่ไปทางไหนนะเมียใหญ่น่ะเนาะ หืม
อีเอ้ย
เฮ็ดแต่หลัง
โอ้ยมึงเบิ่งดูผัวมึงนี่เขากำลังเห็นยางเบิ่งดู มานี่ มาพี่ เอา
อิหยังเอื้อ
มาจับกล้องพี่ เอา <laughs>
จะเป็นคาดโอ้แสดงว่าเมียใหญ่เปิดทางพี่
อืม
อ
น้องเอ้ย
ื ม
บ่คาดขวางเลย
อันนี้กล้องไผนี่ฮึกล้องไผนี่ สวัสดีค่ะ
ต้องน้องนาด
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ เออ ที่ฮัก ที่เจ้าขึ้นมาก่อนข้อยน่ะ เพราะเจ้าเห็นอั่นเมียน้อยเจ้านี้ เอ้
อ๋อเฮาแนมขึ้นมาก็เห็นรถแล้วเฮาก็จำได้ตัว
ย อื
เฮาก็ฟ้าวขึ้นมา
ม
จื้อโลดแต่บ่จื้อคนบ่เฮ็ดแนวใด
ถีมฮอดเมียใหญ่พี่น้องเอ้ยผัวก็ได้ จะมาเป็นจั่งซี้เหอะ
บ่
อืม
บ่บ่าวซ้ายเจ้าจื้อโลดแต่บ่จื้อคนบ่รู้ว่าจังใด
จื้อจื้อทั้งรถทั้งคน
บางไส้กับ
อ้า
คอยสนใจไปได้พี่น้องเอ้ยกำลังโหลดคลิปอยู่
โอ๊ย
แล้วแหละเอามาพี่
ยัง
โหลดคลิปบ่เดี๋ยวนี้
มาพี่ดูสิเบิ่งให้
ยังหาวินาที
ถามถ่ายน้องนาดดู
อืมก็ได้บ่าวซ้ายไปล่ำเบิ่งคักแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะก็เลยแบบว่าโอ๊ยไปเบิ่งคักแล้วก็เลยบ่ไปหั้นนะ
ยัง เฮาว่าสิไปอยู่แต่ว่า มันก็ บ่ว่างเนาะ
อืม
ติด
อืม
บ่คิดว่าสิเจอบ่าวไส้ดำไร่ดำนาอยู่พี่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่คนละบ้านเนาะกับ
บ่แม่นว่ารู้แล้วก็รู้แล้วก็ทำท่ามาบ่จักเอื้อยข้อยนี่ จนเซ็ตสวยจนเขาดำตั้งเท่าใดไร่แหละ
พี่น้องพี่น้องคือฮู้ใจเอื้อยคักแท้
อ้าว ก็ธรรมดาแหล้วเนาะของอยู่
เอาแล้ว เมื่อวานเนี่ยก็รอเนาะเบิด
ฮะ มื้อวานนี้ก็รอเบิดมื้อให้มาโลกาช่วยก็บ่เห็นมา
เพิ่นน่ะ เมื่อวานนี่น่ะไปธุระที่ว่าเว้ากันหั้นแหละ
จ้าอืม
อื มก็จนค่ำก็ได้ลงคลิป
อืม
ก็เขามาเบิ่งโอ้ยว่ะ
ผัวใหญ่ข้อยโลด รอแล้วรออีกก็บ่เห็นมาจักเทื่อ
ได้กล้าจักร้อยวัน
จักบ่ได้นับ <laughs> บ่ได้นับ
<laughs> เมื่อนี่ก็
ไถ่ถามก็ทำไมล่ะบัดนี้หือ
ทีมงานเพิ่นก็เต็มเลย
จากเต็มมาลี
มาแต่เช้าพู้นบ่
มันมาตั้งแต่ โอ้สาวเตือนนะซะเลยเนาะ
มาแต่ ไข่บ่ทันขัน
ท่านกัน
อื
มาหันมานะผมกำลังตั้งจาก
ม เพิ่นคือดูคือหมั่นได้พี่น้องมาแต่เช้าแต่เช้า
แน่นอนอยู่แล้ว อันผัวฉันซะเอื้อยสิเอาเป็นผัวติ <laughs> แต่บ่เป็นหยังดอกอัน
คือเฮาเนี่ยจนสิเพนหากะมาฮอดพี่น้องเอ้ยอันนี้ความ
อ้าว
เจ้าคือบ่มาแต่เช้านี้
จริงเนาะ โอ้ยข้อยก็
โอ้ป้าให้เฮา
ไปหาต่อยแมงแคง
ป้า ป้าให้เฮาถ่าจนว่า
คันข้อยฮู้ว่าเจ้ามาแล้วข้อยมาแต่เช้าพุ่น
อื
อือ
ม
ข้อยเข้าไปเบิ่งคลิปเช้าเอื้อยก็คือบ่เห็นเจ้าอือ
อ้าว
ข้อยก็เลยมาสวยนี่จักหน่อย
อืม
โอ้ยอย่าพึ่งเด้อทางทางนี้ก็ได้เด้อเขินนะนี่
ปานนั้น อ้าว ทางนั้นก็เสีย
ทางนั้นทางนั้นให้เบิ่งดู
ทางนั้นก็เสียใจพู้นน่ะ
ทางนั้นเบิดแล้วนะบักโมนะทางนั้นเบิดแล้ว
อ้อ ทางนั้นก็เสียใจอีก น้อยใจบัดนี้ เอ้า เอื้อยนาดเจ้าคือเป็นจั่งซี้เบาะ
ก็ทางไหนก็มีแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ยมาดำนา
ผู้ชายมาดำนาช่วยวันนี้เยอะแยะมากมายค่ะ
คนนี่บ่
พี่น้องเราก็มาเบิ่งผู้
มาสองคนนี่แหละ
ผัวเมียคู่ใหม่นี่แหละเอ้า <laughs> บ่ได้แม่นบ่
เป็นได้บ่อัน ว่าเห็นหน้าข่อยกับหมู่
ยังเป็นเพื่อนอยู่
น้องเบรกไว้ก่อน
เหรอ เออ คือยังคบ อัน คบหาเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะพี่น้องขา ยังบ่ทันว่าเป็นอันนั้น ที่ ที่สะเอื้อยผัวใหญ่นี่คือผัวใหญ่สะเอื้อยนั่นเองค่ะ วันนี้ยกให้นะคะ อ้าว
อ้าคอยเจ้าคือมาทิ่มคอยบัดนี้
ข้อยบ่ได้ถิ้มใด๋ ข้อยรักเจ้า ข้อยจั่งให้เจ้ามีคนใหม่หั้นนะ
เออ
เทื่อเจ้าแบบว่า โอ๊ย อยู่นำข้อยหลายแล้วก็เจ้าเบื่อหั้นนะ ก็เลย อั่น หาสิ่งใหม่ใหม่หั้นนะ
เป็นเมียใหญ่ที่ว่าจิตใจประเสริฐเลิศหรู
แน่นอนค่ะ
ยกผัวตัวเองให้คนอื่น
หายากเด้อจ้า เอ้า <laughs> แม่นหายากอีหลีเด้อพี่น้องเอ๊ย เมียอั่นที่ว่า
ตอนนี้เพิ่นยังไทยหน้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมายืนคิวได้
แม่นจ้า เราก็มาชมสวีตหวานแหววกันก่อนนะคะพี่น้อง
อันดูดเอาบ่น้ำหน้านั่นด้วยจังได
ดูดจ้า ดูดมาแต่หนองพู้น
สองต่อ
พู้นแต่ห้วยก็มี
สองต่อพู
สองต่อแล้ว
แต่ตะแต่ห้วยขึ้นมา
บ่แม่นดูดแต่ตีสี่พู้บ่
บ่ หว่างห้าโมงนี่แหละ
เออ
โอ้ยน้ำมันแห้ง
ถ้าว่าน้ำบ่อึดบ่อยากก็ยังดูดอยู่
มาเว้าได้
ก็บ่อึดก็บ่อึดนี่เนาะ
นี่น้ำนั่นบ่อึดบ่อยากถามเพิ่นผู้นี้ จิ
อันน้ำอายาย
อ้าย <laughs> อิหยังเกาะ อิหยังติห่า หือ อิหยัง
เอาเอาเอาเว้าไปเว้ามาว่าใส่เคินว่านี่
เดี๋ยว
เอ้ย เอื้อยนัดคือบ่คือ
ได้เปิดหน้านะกวะ
<laughs>
เคินจะมากล้าเปิดหน้า
อืมเอาลงไป
โอ๊ย โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
ข้างนะบ่ได้อยากถ้าผู้อันถือกล้องพี่อ้าว อ้าวอยู่
สิฮัก ผัวขา จะน้อยใจข้อยบ่นี่หือ บ่
เออมาแล้วก็เห็นรถเขาลบ
ใส่น้ำมันอะไร
โอ้ป่าว่า
แต่ผู้ไทยอันเดียวกันบ่
เออกับผู้ไทยเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ย ซ่าดี
เออเว้าเว้าผู้ไทยอันสุพรรณเนี่ยเจ้ากะ
ผู้ไทยปีเรือปีลาบ่
เออก็เว้าสุพรรณเนี่ยเนาะ
โอ้บัดเว้าบัดเว้าผู้ไทยบัด
เรื่อง
เออก็เว้าเว้าผู้ไทย
เว้าผู้ไทยเหรอ
เออ
ว่าผู้ใดพังแด่
ไปมาว้าว
อ้าว
ไปเก็บว่ากันสองคนมาเลย
อ้าว
อย่าไปว่าได้เขาไม่ได้มักผู้ไทยไปเลยได้
อือ
อืม
อ้าว
ผู้ไทยตื่นสายบ่
เออ
ถามบ้านป้าผมรู้ค่ะ สมัครที่บ่ผู้ชายบ่ได้
โอ้ก็มักเลยเนาะมักผู้ไทยเลยเนาะ
แม่นบ่
เผ่าผู้ไทยเนาะซะเอื้อย
ผู้ไทยเขาว่าใจใหญ่ใจดี
อืม
ผู้ชายว่าม่วน
อืมผู้ไทยเว้าม่วน
เว้าม่วนเว้าว่า
เว้าม่วนชวน ชวนคุย ชวนอ้าวนำ <laughs> หมายถึง
ส่วนมึงน่ะเข้าป่าอีเอ้ย
<laughs> โอ๊ย คุณอาว ปานนั้นติคุณอาวค่ะ
ว่าไปว่ามาจักว่าไปเลยบอกข้าดิวะ
จักเว้าไปเลยบ่เออฟังไม่เข้าใจ
เออ บัดแล้วเขาหายได้บ่
เออ
ข้อยฟังบ่รู้เรื่อง
เออ
จักแม่นเว้าอิหยังบ่อือ
ขนาดสองคนเว้ากันยัง คนเป็นสาว
เออบ้านเฮากับบ้านห้วยม่วงวัดผู้ไทยเนาะ บ้านเฮาบัดเว้าผู้ลาวธรรมดา
บ่
ฟังผู้ไทยรู้เรื่อง
นั่นบ่
แต่ว่าผู้ไทยบ่เป็นจ้
มอด
ห้วยม่วงนะผู้
า
มอด
ไทยพี่เลอนั่นแหละ
ไปปิดจักก่อน มาจะพ่อเราพ่อสามก็จะก่อนได้
ปิดจัก น้ำมันเบิดแล้ว
บ่ว่า ลกกาไว้บักลายสิบ่ตายแห้งซะบ่ซะ
น้ำบ่ได้เบิดได้
น้ำบ่เบิด
น้ำบ่ได้เบิดนี่บ่ตายแห้งดอกเอื้อย
บ่เพราะว่า
น้ำหลายหลาย
ไปโจ้ไว้ก่อนมันคันจูบขึ้นมามันสิบ่ทัน
อืมแนวนั้นบ่
อีตากล้องนะทุกเถื่อ
บ่ได้เบิ่งตากล้องแม่นบ่
อืม
อื
บ่ได้เบิ่งกล้องแล้วเบิ่งเอียงเงียงจักสิว่าได้ได้
ม เขินบิดไปบิดมาอยู่ตากล้องก็ได้
มันได้แล้วบ่
นั่นล่ะ
เงี่ยงใต้เงี่ยงเหนืออยู่
ดีใจแล้วค่ะเนาะมาเห็นกันน่ะเนาะ
บิดไปบิดมา
มั่นใส
หมั่นไส้แรง
ก็ดีใจแหละเนาะดำหน้าก็คือสิบ่เมื่อยดอก
อื
ห่วยตกแรกนี่ทำไม่ได้กินซีดนะเถอะ
ม อ้าว แม่นะคุณอาหนูก็พร้อมได๋ อือ
ตกแรกจัดการนะแม่
ซีนหยังเจ้บัดนี้
งาน
โอ้ยคือสิไวว่าแท้ใจเย็น
งานหมัน
คุณอาเอางานหมั้นแบบอัน
เวลายาก
อันยิ่งใหญ่อลังการคุณอาขา
ใจเย็นแน่ อย่าพาอย่ากินไรสินั่น
จะไปฮอดตกแรกนะ
สู่ใจเย็นเห็นบ่เย็นนั่นเห็นบ่ฮอดโลด
ขาดมันสิบ่แม่มันก็บินไปคือนกเจ้าหั่นแหละ
โอ้ยข่อยได้ยินแต่ว่าคาดสิได้อยู่บินมาคือนกเจ้า
อ้าว อ้าว
ถ้าจะไปบินไปถ้าสิบ่ได้บินไปคือนกเขาเหรอ
เอื้อย
คาดบ่ได้ก็บินไปคือนกกันเจ้าหั่นแหละเออคาดสิได้ก็บินมาคือนกเจ้าคือ
อืม
มันห้องก็มาลายบนนี้แหละ
เพิ่นว่า
อ้าว
นี่นะ มันหวานกระดาษเด่น
นกเจ้าบินไปก็นกเจ้าบินมาติเอื้อย
บ่ลงเนี่ยได บ่ลงมาตั้งเครื่อง
เห็นกันแล้วมีความสุขหลายอยู่บ่ คือว่าโศกคือเศร้าแท้บ่หือ คือบ่ยิ้มบ่หัวนี่ เขินกันเก็บไว้ในใจบ่
แม่นเขาเก็บไว้คุยกันสองคนก่อนเขาก็
อั่น รู้บ่ว่าเมียใหญ่สงสัยนี่หือ
สงสัยอีสังวะนี่
ฮ้วย เห็นหน้าบูดหน้าบึ้งก็สงสัยแล้ววะเนาะ
บ่
เก็บไว้ในใจก็สงสัยแหน่ล่ะเนาะ อื
มีการสงสัย
ม
เออ
อีก บ่มีหยังมาสงสัยดอก
อืม แม่นบ
งานนี่ปักไป่กับหมองเลยแล้วกันเด้อ
อืม สงสัยก็ สงสัยก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ๋ย เพราะอยู่ในใจเพิ่น
ดำไห้ดำหน้าแต่ยังบ่ได้ลงพี่น้องเพิ่นยังขาดบ่แล้ว
แม่น อาจสิเป็น
เอามากับป้าตลาด
อาจสิเป็นไร่สุดท้ายหรือเปล่า
น่าจะเป็นไฮสุดท้ายนั้นของรอบนี้เพราะแม่นว่าสุดท้ายแล้วได้
นั่นนั่นวะคือสิมาดำสุดท้ายแล้วแท้ฮะ
ค่ะ อ้าว
โอ้แต่ให้ยาวเด้อ
ได้จักไห้เลยได้สองสามไห้
สาม
สามไห้อืม
ฮะ
ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นก็ได้บ่หัวมันซา
บ่าวไช ผัวข้าเจ้าดีใจบ่เมียน้อยมาหา
ดีใจสุดๆนี่ดำหน้าก็บ่เมื่อยดอก
ดีใจแรง ดำนาก็บ่เมื่อย
อืม
แสดงเมื่อกี้เจ้าเมื่อยบ่เจ้าขึ้นมานี่หือ
ก็บ่ได้เมื่อยปานใดเมื่อกี้ก็
อ้าว
อ๋อพูนพูน
บ่เมื่อยปานใดก็เมื่อยอยู่ พอเห็นหน้าอั่นเขาแล้วก็เซาเมื่อยเลยแม่นบ่
เด้อ
มาพูนฮะ
โอ๊ย ผัวก็บ่ได้สนใจเอ้า
แม่น
เอ้า พู้น เอ้า ซิ่งสกาไปแล้ว
อ้าวเธอ
เอ้า ผัวน้อยข้อยนี่แหม เอ้า
เอ้า
อัน
รถ
<laughs>
รถแบบใหม่เหรอ
สาวเอื้อยคือหลายผัวแท้บ่หือ
ใส่อันน้ำมันอยู่กับกับตุ๊กก็แล้ว เออ
โพดโพเนาะ อั่นผัวสาวเอื้อยนี่ก็หลายโพดหลายโพอหลีอหลอ พี่น้องบางคนอาจสิสงสัยเนาะเป็นหยังว่าสาวเอื้อยสิใจใหญ่พี่น้องสาวเอื้อยหลายผัว <laughs> ว่าสิว่า อ้าย บ่แม่นดอกพี่น้องเอ๋ยก็ผัวเขานั่นนะเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวนะคะ
ปวดซะจ่อยไปป้า
หญิงจ้อยนางบ่เข้ามาเลยมื้อนี้นะ
เอ๊ะบัดนี้จึงจอยเราสิพูดแจ
ยิงจ่อยพุดเจนาพี่น้อง
อา
เบิ่ง
ไปเจ้าก็ไปช่วยแหน่แหม ไปช่วยเลาเถอะแหม
จักหน่อยก่อนเอา
เออ
โอ้ เห็นว่ายืนใกล้กันก็บ่อยากหนีจากกันเนาะ
อยู่ใกล้อัน อ่า
หยับเข้าอีกเอื้อย มันห่างกล้องนี่ อื้อ
อืม
โอ๊ย เขินกันปานนั้นติบ่ อ้าย ซังเดะ หึ หึนเดะ หมั่นไส้เดะ
เออคิดว่าน้ำเต็มให้หน้ามาบัดแห้งคือกันเนาะ
น้อย
อืม
อันนี้บ่แม่นของเรา
เอื้อย เข้าไปนั่งแหน่
กันว่านี่นะ
กอดแอวเบิ่งดูหั้นน่ะ กอดแอวดู
น่า
เฮ้ย
ปากซอง
เฮ้ย หยับเข้าอีก เอ้า
เฮ้ยมันเกินไปหรือ
เคย เคยไล่
โอ๊
เปล่า
มันหมุนได้ป่ะเนี่ย
ย อย่ามาให้หนูหมั่นไส้แถวนี้เด้อ
ใจเย็นๆสาวเอ้ย เออ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้
ใส่ บ่อยู่บ่
อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาไฟมาเอา
ช่องน้องนาดเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อสบายดี
เดี๋ยวเมื่อก็ แชท
สวัสดีค่ะ
สบายดี